ก็สวัสดีครับกลับมาการรีวิวอีเวนต์นะครับ ก็เป็นอีเวนต์นะฮะ ก็เป็นอีเวนต์หมวกใหม่นะครับ เราก็จะไปดูกันนะครับ ก็ เป็นหมวกอันนี้นะครับ หมวกของนักแข่งไล่ล่านะ ก็เปอร์เซ็นต์ก็พอๆกับอันเดิมนะครับ แต่มันจะมีแตกต่างก็คือว่า เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะฮะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยได้ double เนี่ยนะครับ โอกาสก็จะเพิ่ม 2% นะ แล้วก็ทีมของเรานะครับ ได้ double ก็จะเพิ่ม 2% นะครับ ในการที่มันแสดงผลนะ ของเก่าก็จะมีแค่ว่ามันยังไม่แสดงผล ก็จะเพิ่มให้เรา 2% นะครับ ในการออกครั้งต่อไปนะ ก็คงจะไม่งงนะฮะ ถ้าคนที่เคยใช้ของเดิมๆมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหมวกตัวนี้นะ หมวกของนักแข่งไล่ล่านะครับ ผมว่าก็น่าจะ หาสุ่มได้ทั่วไปนะฮะ นะ ซึ่งของดองผมก็เอาหมดแล้วนะครับ ก็ จะเป็นการรวมฟิกนะครับ จากนี่นะฮะ หมวก A นะครับ รวมกับหมวก A อะไรก็ได้นะฮะ เป็นที่สำหรับอีเวนต์นี้นะ เป็นรูปหมวก A นะครับ ตามภาพนะ ก็จะสุ่มเป็น SS บวกนะครับ ทั้ง 5 ใบนี้นะ ก็สุ่มเอานะครับว่า 1 ใน 5 เนี่ยจะได้ใบไหนนะครับ งั้นก็โอเคนะฮะ ตรงนี้ ดูตรงอีเวนต์การเล่นนะครับ ก็ชนะ triple ก็ได้เป็นแสงแดงนะครับ มาตีบวก แล้วก็ ชนะลายแบบลายนะครับ ก็ได้เป็นกล่องที่ A ถึง S นะฮะ แล้ว tourism นะครับ ก็จะได้เป็นที่สะสมนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะ ถ้าเล่นเก็บรอบก็จะเป็นเนี่ยนะครับ ธรรมดาเล่นครบ 4 รอบ 5 รอบก็เป็นกล่องที่ A ถึง S นะครับ นี่นะฮะ ถ้าได้เมื่อกี้นะฮะ สะสม นี่ นะครับ ฟิก 1 ใน 5 นะ ฟิก 1 ใน 5 การสะสม B ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเปลี่ยนหมวกนักแข่งนะฮะ 3 ใบก็จะได้เป็น GA นะฮะ มาฟิกสุ่มเนี่ย 1 ใน 5 นะครับ 7 ใบก็จะเป็น มาสามารถแลกเปลี่ยนเป็นตั๋วสุ่มแสงแห่งกิตติยศได้นะครับ ก็แสงที่กิตติยศนี่มันยังไม่รอต้องรอประกาศนะครับ มันยังไม่ประกาศนะครับ ยังไงดี ลองมาสุ่มเล่นๆดีกว่าฮะ ก็เซ็งๆอยู่นะ มาสุ่มกันดีกว่า ยังสุ่มได้นะครับ มา ก็จะมีอะไรบ้างนะฮะ ยากหรือง่าย โอ้เงียบกริบเลยฮะ โอ้โห ครั้งแรกเงียบนะครับ ก็ยังเงียบอยู่ครับ อ่ะ ได้ B มาอันหนึ่งนะครับ หา B อีกอันหนึ่งนะครับ โอ้โห เงียบเลยฮะ สุ่มอีกทีฮะ ก็ยังเงียบอยู่นะ อีกทีฮะ เดี๋ยวรอเพชรตอน1 ทุ่มเอานะครับ ได้300เพชร แล้วก็เดี๋ยวไปเล่นทัวริซึมนะฮะ ก็จะได้เป็น เท่าไหร่นะ 3 ชิ้นนะครับ แลกเป็นหมวกสุ่มนะฮะ เงียบนะ ก็เมื่อกี้หมดไป300นะ 350ได้ <coughs> มาครับ เดี๋ยว จะมารวมแล้วกัน ขอไปชนะทัวริซึมก่อนนะ สักครู่อะ ก็มาต่อนะครับ ก็ได้มาแล้วนะ เป็น ชนะทัวริซึมนะครับ ก็จะมาลองแลกก็ไปรวมกันดูนะครับ นี่นะ ก็จะแลกเป็นอย่างนี้นะครับ แลกเป็นหมวกนี่นะฮะ ไปสุ่ม รับไปนะครับ 1 ใน 5 นะ อันนี้อะไรบ้างนะ อ๋อ นี่ประกาศมาแล้วนะ ก็ได้รับนะครับ หมวกนักแข่งไล่ล่านะ S รับ100เพชรนะฮะ แล้วก็ S บวกรับ200เพชรนะครับ ก็ไปรวมกันก่อนครับ ไปลองรวมกันก่อนนะ ได้ไม่ได้ค่อยว่าอีกทีนะครับ <laughs> มารวมให้ดูก่อนนะ นี่กูต้องรับก่อนไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ต้องมารับก่อนนะครับ สักครู่ ก็น่าสนใจนะฮะ มันก็ดีกว่าไหมก็ต้องดีกว่านะครับ เพราะมันความสามารถมันเยอะกว่านะ ดีกว่าอันเก่านะครับ นี่นะ ต้องเข้ามารับก่อนนะครับ รับปั๊บ ก็จะได้นะครับ ก็ไปที่อัปเกรดครับ เดี๋ยวนะเลือกดีเลยดีกว่า นะครับ โอ้โห 70% นะครับ ดีเลยครับ แล้วก็เอาอะไรดีอะ ช้างเนี่ยนะ ก็อีกชิ้นนึงก็เป็น A อะไรก็ได้นะครับ ตีบวก7ไปนะครับ ต่อไปที่ รวมนะครับ ก็จะสุ่มได้หมวกอย่างใดอย่างหนึ่งในนี้นะครับ ขอให้เป็นหมวก ไปครับ โอ้โห เป็นหมวก <laughs> เป็นหมวกฟ้านะฮะ ก็ เดี๋ยวเราไปอ่านประกาศกันครับว่า โอ้โห แจ็คพอต ประกาศว่าจี้แสงมีอะไรบ้างนะครับ อะไรมันดังจังเลยวะ สามครับ โอ้โห โชคนะครับ นี่ครับแสงแห่งเกียรติยศนะ อันแรกก็แสงเกียรติยศ ป้องกันนะครับ จะคิดว่าป้องกันนะ ก็จะมีนะฮะ การป้องกันการโจมตี 55 โอ้ดีนะเนี่ย เมื่อทอยได้ double 3 ครั้งนะครับ โอกาส39นี่ off เก่านะครับ แล้วก็โอกาส 40% นี่ก็ off เก่านะครับ ก็มีป้องกันการโจมตีนี่ฮะ น่าสนใจนะ 55% นะครับ อันที่2 แสงที่2นะครับ ก็จะเป็นแสงแห่งเกียรติยศ พิเศษโจมตีนะฮะ มันจะขึ้นว่าโจมตีฮะ ลองดูที่จี้ครับ ถ้าใครได้มานะ ก็จะ มี ออฟเมื่อตกอย่างฝั่งตรงข้ามเป็นออฟน้ำหอมนะครับ แล้วก็จะมีขายแลกเปลี่ยนดับไฟนะครับ 40% นะฮะ แล้วก็ออฟป้องกันการนางฟ้า ไอออฟตัดการนาง เอ้ย เดี๋ยว <laughs> ป้องกัน การนางฟ้า 50% คืออะไรวะ ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองมาดูอีกที เมื่อถึงพื้นที่นะฮะของ อันนี้ก็เป็นออฟเก่านะครับ ไปดูอันที่3นะครับ แสงเกียรติยศท่องเที่ยวครับ มันก็จะมี เมื่อทอยได้ double นะครับ โอกาส 20% ที่จะ เพิ่มไอเทมเพิ่มหัก อ๋อไอเทมเพิ่มคุกกี้ทำไมมันแค่ 20% วะ เออน้อยนะ อันที่2เป็น double นะครับ 25% แล้วก็หนีออกจากเกาะนะฮะ 85% นะครับ เป็นออฟใหม่นะ โอ้แต่อันนี้ 20% เองนะที่จะเพิ่ม ก็ธรรมดาเลยครับ เพิ่มผู้ขี้นะ ทอยได้ double เพิ่มผู้ขี้มา 25% เนี่ย ก็ประมาณนี้นะ แสง นะครับ ก็เมื่อกี้รวมให้ดูแล้วครับ ก็ได้หมวกฟ้ามานะครับ ก็ยังไงถ้าใครได้ยังไงก็ลองมาคอมเมนต์ฮะ ให้ดูกันหน่อยนะครับ ว่าได้ง่ายได้ยากนะครับ สำหรับวันนี้ก็ คงไม่มีอะไรแล้วฮะ อีเวนต์ประจำวันนี้นะ วันที่ 6 กันยานะฮะ คืนนี้ก็อย่าลืมเชียร์บอลไทยกันนะครับ เจอกับญี่ปุ่นนะฮะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ